สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมาวี Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย ก็อยู่กันใน map King Legacy นะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการทำผลยาง Gear 4 Snake Man นะครับ หรือว่าในเกมก็เขียนว่าเกียร์3อย่างแรกเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมต้องมีนะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกนะ คือผลยางครับ หรือว่าผลโกมุโกมุ ก็สุ่มเอาหรือว่าจะซื้อเอาก็ได้นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเลเวลท่านผู้ชมต้องมีเลเวล1000อย่างที่สามอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือต้องมีเงิน1 ล้านเบรี อย่างแรกให้เราไปที่เกาะมารินฟอร์ดเลยครับ เกาะมารินฟอร์ดก็อยู่ฝั่งตรงก็เกาะที่มีหนวดขาวครับ ก็พยายามสังเกตเอาเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอทำการวาร์ปไปเลยนะครับ 3 2 1 วาร์ปจิ๊บจิ๊บจิ๊บนี่มาถึงแล้ว เหมือนแบบเหมือนตัดต่อเลยอะใช่ผมตัดต่อ อย่างแรกนะครับ ก็เข้าไปที่บ้าน set spawn point ก็จะมีผู้หญิง Beauty Girl อยู่นะครับ ก็คุยกับเขาเลยนะครับ แต่อันนี้ผมทำ Gear 4 Snake Man ไปแล้วไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ เกาะที่สองที่เราจะไปนะครับ ก็คือเกาะสกายเปียเพื่อที่จะไปหานก Angry Bird นะครับ <laughs> อยู่สกายเปียอยู่ตรงนี้เลยนะโอเค ที่เป็นแบบต้นไม้ลอยได้ <laughs> ถ้าใครไม่เห็นนี่ก็ยังไงแล้วนะ ถ้าใครไปไม่ถูก ครับ ก็อยู่ข้างๆเกาะทะเลทรายครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววาร์ปไปครับปึ๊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 บนี่มาถึงเกาะสกายเปียแล้ว <laughs> นี่นะครับ ก็มันก็จะอยู่หลังก้อนหินตรงนี้นะครับพอขึ้นจากสกายเปียนี่นี่นี่ก้อนหินตรงนี้เลย นี่จุดฟาร์มเลเวลต่ำสุดของสกายเปียนะครับ lag นิดนึงนะท่านผู้ชมไม่รู้เป็นไร เป็นที่แอปตัดต่อมั้งเอ้ยไม่ใช่แอปตัดต่อผู้ผิด เป็นที่แอปอ่านหน้าจอ มันก็อยู่ตรงหินก้อนนี้เลยนะ นี่ก็จะเจอน้อง Angry Bird หรือว่า Red Bird ก็ให้ไปคุยกับเขานะครับ เพื่อที่จะรับ quest ปึ๊บนี่ อันนี้คือผมทำไปแล้วก็เลยไม่ได้ quest นะครับ ถ้าไม่ได้ quest อย่างนี้ก็อาจจะเลเวลไม่ถึง1,000ก็ได้ แต่ก็จะได้ quest มา ก็จะได้รับ quest มานะครับ เกาะสุดท้ายครับ ที่เราต้องไปคือเกาะทะเลทรายครับปึ๊บ เดี๋ยวผม นี่ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับ ก็ให้ขึ้นมาตรงจุดสูงสุดนะครับ นี่บนบอสนะครับ นี่มันจุดเข้าก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ใต้ผม สังเกตดีๆ มันจะมีเสาที่หนึ่งแล้วก็มาเสาที่สองนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีถ้าไปข้างหน้ามันจะแบบอยู่ตรงฝั่งซ้ายอะครับ ของมุมเสานี่ลงมาได้แล้ว ก็ ทางอย่าลืมจำทางขึ้นไว้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวลืม นี่ก็คือไวแมนที่นกแองกี้เบิร์ดให้มาตามหา ครับพอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วก็กดตกลงไป แล้วก็เขาก็จะขโมยเงินเราไป1 ล้าน เราใช้เงินเนี้ยเรียน Gear 4 Snake Man เนี่ยกับเขา1 ล้านเบรีถามว่าแพงไหมก็ แพงอยู่ ก็แพงนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมแบบได้มาแล้วก็บางคนก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ บางคนก็ยังกดใช้ไม่ได้ต้องไป reset character ก่อนนะ นี่ อ่ะ เพื่อแบบ100%ลายมาเนี้ย นี่อย่างแรกเลยนะฮะ ก็เพื่อให้คลิปมันยาวขึ้นเนาะ ก็ต้องรีวิวผลยางสักหน่อย อย่างแรก เดี๋ยวเอ้ย อย่างแรกเลย เกียร์สี่แป๊บหนึ่ง ไม่เอา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับเป็นเกียร์หนึ่งก่อน โอเค นี่ skill แรกนะครับ หมัดยางยืด ปั้ง โอ้โอ้โอ้ตีแรงตีแรง skill สองนะครับ บาซูก้ายางยืด skill สุดท้ายนะครับ skill C ครับ ใช้300 Devil Fruit ครับ ลูกโป่งยางยืดหรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ไม่มั่นใจ เดี๋ยวขอฮิวเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ สักครึ่งหลอดอะโอเค ต่อไปนะครับ skill V ครับ เกียร์สองใช้100 stat Devil Fruit นะ เอ้ย1,000 stat Devil Fruit นะครับ skill แรกก็จะเป็นหมัดยางยืดเหมือนกันแค่เร็วแล้วก็แรงขึ้น skill สองนะครับ ก็เป็นบาซูก้ายางยืดเหมือนกันแค่โซเข้าไปแล้วค่อยใช้ ตุ้ม ส่วน skill สุดท้ายนะครับ skill C ครับ ก็เป็น skill โอลาโอลาโอลา ต่อไปนะครับ ก็คือ skill B ครับ หรือว่าเกียร์สามนี่ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมกดตอนนี้คือมันกดไม่ได้นะ นี่ท่านผู้ชมต้องกดเอา skill V ออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะกดไม่ได้ เออ แล้วค่อยกด skill B นี่ skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการปล่อย หมัดออกไป นี่ผมชี้เมาส์ไปทางอื่นนะเนี่ย มันล็อกเป้าอะเออ skill Z กับ skill X มันล็อกเป้าครับ ส่วน skill C ก็ เป็น skill โอล่าเหมือนเดิมครับปิ้ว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  เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย